สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะ คุณยานิสาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจันยาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ Nj News เช่นเคยนะคะ ก็ถ้า พูดถึงโทษของบุหรี่นะคะ คุณยานิสาเชื่อได้ว่าโทษของบุหรี่นี่ก็คือมีมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
มะเร็งปอด มะเร็งช่องปากนะคะ มะเร็งกล่องเสียง คือวันนี้เราจะ พูดถึง กลุ่มตัวอย่างที่ได้ผ่าตัดมะเร็งกล่องเสียงไปนะคะคุณยานิสาคะ
ค่ะอย่างกรณีของลุงจำรัดนะคะที่เราได้ไปพบในตอนเราไปอบรม Nj ที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณเจนจันยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งกรณีของคุณลุงจำรัดเองนะคะ ก็ได้ผ่าตัดกล่องเสียงมาแล้ว ห้า ปีนะคะ ซึ่งการผ่าตัดกล่องเสียงนี่ก็คือจะไม่มีกล่องเสียงเทียมให้นะคะ
ค่ะทั้ง
คุณคุณจำรัดเองก็คงจะต้องแบบอยู่เหมือนคนที่พิการไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ใช่ไหมคะคุณยานิสา
ก็ ใช่ค่ะคุณจันยาแต่ว่าการเป็นมะเร็งกล่องเสียงนี่คือเราพูดได้แต่ว่ามันพูดไม่เหมือนคนปกติทั่วไปค่ะคือเราจะมีการเจาะรูที่ตรงช่องคอค่ะคุณเจน เวลาพูดเราก็ต้องจับเหมือนหายใจก็ต้องหายใจทางกระเพาะอาหารนะคะพูดก็พูดทางกระเพาะอาหารอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่เป็นธรรมชาติอาจจะทำให้เราพูดได้ยากหายใจก็ได้ยากมัน
อืม
เหมือนว่ายังไงคะคืออาบน้ำก็ต้องระวังอะค่ะคุณเจน
คือ อ๋อคือ แบบประมาณว่าไม่ให้คือน้ำพวกสิ่งแปลกปลอมอะไรอย่างนี้ไม่สามารถเข้าไปได้ใช่ไหม่คะ
ใช น้ำนี่เข้าไปไม่ได้เลยจะว่ายน้ำเหมือนคนปกตินี้ไม่ได้แล้ว
อ๋อค่ะ ก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ลำบากเลยทีเดียวนะคะ ก็ อยากจะฝากนะคะถึง โทษหรือการสูบบุหรี่อะไรต่างๆ อยากจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่
ค่ะก็อยากฝากไว้เดี๋ยวนี้ พ่อค้านี่ก็จะมาชอบเจาะกลุ่มที่วัยรุ่นเพราะเป็น
เป็นเด็กวัยรุ่นใช่ไหมคะ
ลอกไอ้แบบหลอกลวงง่ายใช
แบบเชื่อง่ายอาจ่จะ ทำตามเพื่อนหรือเปล่าแบบเท่อะไรอย่างนี้สูบบุหรี่แล้วเท่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แบบ ความเท่แบบอืม สูบแบบมวนหนึ่ง
ก็
แบบลองหน่อยไม่เป็นไรมวนหนึ่งเออคิดอย่างนั้นแต่
อืม
มวนหนึ่งนี่สูบแล้วมันมีการอยากอยากสูบต่อมันจะมีสารแบบนิโคตินอะไรแบบนี้ทำให้เราอยากใช
แบบ ทำให้ติดได้ใช่ไหม่คะก็คือ
เหมือนที่เอ่ม เราเคยได้ยินไหมคะทาง ทางแบบโรงเรียนที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กมสองมสามสูบบุหรี่กันแล้วเออ
อืม
เหมือนที่เราจะแบบเคยเห็นกันแบบ เหมือนยกตัวอย่างนะที่ฉัน ก็สูบเหมือนกันนะคะคือแบบสูบแบบ ยกแบบตัวอย่างแบบว่าเออคลายเครียด
อ๋อนี่เคยสูบด้วยใช่ไหมคะเคยสูบคลายเครียดอ๋อ
ไม่นะดิฉันนี่คลายเครียดเอออ้างภรรยาว่าคลายเครียดอะไรแบบนี้
ค่ะ ก็ยังไงอยากฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าสังคมยุคใหม่ห่างไกลบุหรี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ